สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตามช่องอัชราพาเพลินนะคะ
เอา เปิดเพลงดู
วันนี้อย่าพาเปิดอย่าเปิด
เปิด
ลิขสิทธิ์จิกเขา วันนี้มีพระเอกขับรถให้นั่งนะคะ
นี่วัน
พระเอกขับรถให้นั่ง
ตั้น จังไหนมาจอดตั้นกัน
โอ้พี่เสียงน่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นตุ๊กตาตุ๊กตาหน้ารถนะคะ
น่ารักไหมคะ
ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดานะคะ
ตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตาผี
ตุ๊กตา
เอ็นลาเบลค่ะ
ตกปะ
ปิดป้ายบ่ให้หมามาเลี้ยงเพราะมันเต็มสนาม
ขี่ไว้อะ
อืม
วันนี้เราจะไป
อันกับบนเหี่ยวได้เหรอ
ไปคลินิกกรวินคลินิกค่ะ
ไปใส่บริการเพิ่น
ไปใช้บริการของบอสโนตนะคะ คือกรวินคลินิกค่ะ วันนี้ยกหน้าใหม่ทั้งหน้าเลยค่ะ ยายอ้วนจะไปทำหน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
ไอ้วันจะไปเขาขี้โม
ทุก <laughs> ทุกคนจะได้เห็น
มีหม่องตัดผมบ่เนี่ย
บทบาทใหม่ของแม่อ้วน
โมก็มีแล้วร้านแพงมาโทษที
ถามคน
มี
ค่ะ ถึงแล้วค่ะ
อืม
ไม่หรอก
ค่ะ
นาคิดนี่ได้บ่มีบ่
กรวินคลินิก
มีได้พอชง
ได้ไหม
ของเขา
นี่แหม่
ได้
ของไผกับยาแม่มันแล้วมันบ่ได้ตันไว้เนาะ
นี่
แม่นอยู่บ่วะ
ได้ปะ
เงินคุณที่เรา
บ่ได้
คุณแม่ของเรามีช่องเดียวไหม
ไหน
เขาต้องลงไปจอดข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้
รถฟรีนี้ปิดเดี๋ยวก็เป็นปิดอืม
กรวิน
อืม
มันแดด
แม่นบ่ล่ะ
เหรอวะ แต่สิบ่มันแดดบ่ ปิดแล้วมาสิเอิ่นเข้ามา
เราลืมบอกไว้ว่า
โอ้
ไปกันครับ นี่ไงทางเข้า นี่คือคลินิกกรวินคลินิก
คลินิกบ่นี่นะ
แมนคลินิก
ป๊าด
คลินิกแต่เป็นธรรมชาติมาก แบบว่า สวยงามเป็นธรรมชาติเนี่ยนี่มีรูปปั้นไดโนเสาร์ด้วยเนี่ยใส่เสื้อเหลืองๆ
ตบแล้วนะ
<laughs> ค่ะ <coughs> กรวินคลินิกกรวินคลินิกอ่ะ กรวินคลินิก เลิศมาก เพิ่นให้เปลี่ยนรองเท้าพะนะ ใส่ก็บ่หลวม รองเท้าหนู ฉันใส่บ่ได้นะ
หาครูใหญ่ๆเลย โอ้กับแบงค์
ที่นี่คือ กรวินคลินิกค่ะ สวยเนาะ สวยไหมแม่ ไปถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปสวยๆ